เป็นจะสั่นได้บ่า เอาสิเขาไว้เดี๋ยววัน และน้องคอยยืนเคียงข้าง
อาจารย์ ส่ง ส่งส่งส่งเบรกเนี่ยเขาให้บอสได้ขึ้น ฮะ
ฝากความรักของ
ส่งเออเอาเอาส่งเบรกให้อันนั้นส่งห้องแล้วนะเขาเต้นนะ
กับไว้ ไว้
เบรกให้บอสเราขึ้นใส่บอสเราขึ้นแล้วก็บอก
เป็นกาวอย่างเจ้าอย่างส่วนของขวัญ
แม่การยาแล้วก็ให้โปรโมชั่น
สู่สายกันไปทุกก้าว
เดี๋ยวเบรก
สุขหรือเศร้าเป็นหัวใจ
เอ่อเขาเต้นช่วงนี้แล้วก็เบรกเบรกให้บอสขึ้นแล้วก็ เนี่ย
เดี๋ยวให้ลองขึ้นแทน
เห็นไหม
เติมพลังให้อายไผเบาใส่บ่เคยสน
โอเค อ่า เดี๋ยวเขาเต้นรอบนี้แล้วก็เบรกเบรกลองขึ้นไปกล่าวอะไรพวกเนี้ย
ด้วยดีแต่บ่สำคัญ
แล้วก็แจ้งโปรโมชั่นแต่โปรโมชั่นผมจะขึ้นพูดแล้วก็ขายของ
กับพ่อแด
โอเคเนาะเดี๋ยว
อาจารย์เป็นคนแจ้งโปรโมชั่น
ง
ใช่จะคุยกับบอสแล้ว
ฮะ
ก็ก็คือ
ซ่า
มันมีไม่ไม่มีโปรที่แจ้งไปแล้วกับบอสแต่
มาต่อมาต่อ
เดี๋ยวลองขึ้นไปกล่าวต้อนรับแต่อาจารย์น่ะเป็นคนแจ้งโปรโมชั่น
เออ เออต้นน้องก็บอกว่าโปรโมชั่นมอบไปกับท่านประธานธงชัยนะตามนี้เออโอเค ขายขายของก่อน
ได้รับบ่อายน้องหัวใจส่งไปทุกวันเติมแรงสู้งานช่วยอ้ายนั้นเดินลุยต่อไป บางงานโทรหาทักส่งมาเวลาเหงาใจ แดดนานเท่าใดจำได้ไหมที่เราคบกัน ก็ยังยืนยันบอกว่าพันแค่ผ่านไป
พอดี อ่าตามนั้นไม่ได้ให้ทดลองเด้อทดลองขึ้น
บอกให้มีคนอื่นมาแทรกใจนั่นเด้อที่สำคัญ
ลอง
ไอ้อย่ากังวลแม้คำคนอาจคอยลุกลานอยู่ใจให้ไว้ใจกันสู้ทางฝันเพื่อวันสอง เรา สุขหรือเศร้าสิมีเฮาเคียงข้างกันอยู่สุขหรือเศร้าสิมีเฮาเคียงข้างกันอยู่ก้าวไปสู่จุดหมายข้างหน้าทางไอ้ความฝัน อายอยู่ข้างในคิดฮอดกันมาแม่บ่น้องเฮ็ดงานเหนื่อยบ่
แม่ คอยบ่มีเงินในกระเป๋า
น้องยังดอกขอเป็นแรงใจ มีหยังให้ซอยบอก
ดีแล้วเอารถเจ้าบ่บ่บ่ไว้เจ้า
พายืนหัน
เอาเลยเจ้า
สักบาทจำใจแน่ตา
คอยจุดเสียคอยคือบ่มีเงินในกระเป๋าแหละ
หาตลอดเวลาในทุกเส้นทางถนนลาดยางไปทางที่เขาเข้ามา
ถนนลาดยาง
ขอยืนเคียงข้างส่งเสบียงกำลังใจมา ยิ้มคอยสบตาเป็นคนแรกอย่างอายโอ้ย ขอ
เย
เป็นแค่ให้เย็นหอมหอมถ้าดองใจมนขอเป็นแค่ให้เย็นหอมหอมถ้าดองใจมนขอเป็นคนที่ปักใจยามไปเบิ่งน้องเป็นคือน้องและใส่พเนื้อแสงเป็นคือแฟนถูกใจยามยองยับขัดของให้มองเป็นผู้หาทางไปโยดูแลไอ้สุดทางคอยเติมพลังให้ทางโทรจิต
้
ส่งไปกระสิบให้ไอ้มีแรงใจ อยู่ใส่กะยาให้โหมาน้องหักอาย ทุกเส้นทางใจขอเคียงกายอายเด้อ เฮ้ยเฮ้ย บัดเธออีหยังบ่อยาก
ยาวไปยาวยาว
บัดเธออีหยังบ่อยากกะเราให้กันแล้วกันตลอดไปบ่ไกลถึงฮอดไปนอนอยู่ข้างใน
ยาว <laughs>
กอดไอ้หักเงาหักสองเฮาบ่ต้องมีคนแย่งหักสองเฮาบ่ต้องยานคนแย่ง เฮ็ดใจแดงแดง ไว้เด้อ อาย เอาต่ออยากเจอคนจริงใจเนาะ ขอบใจทางนางบ้านเด้อทางอาจารย์หนอดเพิ่น อีกเพลงหนึ่งอย่าเฝ้าเดนเซอร์อย่าเฝ้าลง